จะมาจัดกะเพราถาดยักษ์ให้แม่ค้าได้ดูกันนะครับว่าในร้อยเอ็ดเนี่ยก็มีแบบน่ากินจุนะครับตอนนี้ก็ อาหารมาแล้วครับผมสั่งไป2ถาดนะครับผมนี่นะครับ โอ้โห จุกๆเลยครับผมถาดละ40 บาทนะครับผม โอ้โห โตๆครับผม อร่อยนะครับผม ไข่แดงครับผม ช้อน <laughs> แม่ครับ ไปทานหนึ่ง สวัสดีครับผม EATER CHAI ครับผมวันนี้ก็พบกับผมอีกเช่นเคยครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมก็อยู่หน้าร้าน กะเพราถาดยักษ์นะครับผมก็ราคา40 บาทนะครับผม อร่อย จนต้องลองนะครับผมยกนิ้วเลยวันนี้ผมก็ จะมาจัดกะเพราถาดยักษ์ให้แม่ค้าได้ดูกันนะครับว่าในร้อยเอ็ดเนี่ยก็มีแบบน่ากินจุนะครับ ถาดมันจะใหญ่แค่ไหนเชียวกันนะครับผมทุกคน เดี๋ยวเราไปดูกันในร้านนะครับผม โอเคไป let's go เอาละผมท่านผู้ชมผมก็เข้ามาในร้านแล้วนะครับตอนนี้ก็ อาหารมาแล้วครับผมสั่งไป2ถาดนะครับผมนี่นะครับ โอ้โห จุกๆเลยครับผมถาดละ40 บาทนะครับผม นี่นะครับ เยอะมากครับผมท่านผู้ชม ใครที่อยากลองใครที่อยากกินก็ตามผมมาเลยนะผม ร้านกะเพราถาดยักษ์นะครับผมชื่อร้านกะเพราถาดยักษ์นะมาดูกันว่าวันนี้ผมจะกินได้กี่ถาดนะครับ <laughs> หรือว่าจะกินไม่ได้นะครับผมเพราะว่า ค่อนข้างที่จะเผ็ดนิดนึงนะเพราะว่าเป็นกะเพรานะผมก็มีรสชาติที่เผ็ดนะผมก็ลืมเลยนะครับว่าลืมบอกแม่ค้าว่าเอาไม่เผ็ดนะครับผม <laughs> ดูไข่ดาว โคตรใหญ่แล้ว โอ้ปลาหมึกกระหมึกชิ้นตัวโตครับผมหมูชิ้นใหญ่ๆมีลูกชิ้นด้วย มาครับผมท่านผู้ชมผมก็ จับเวลาเหมือนเดิมนะครับตามช่องเรานะฮะก็ไม่ได้รีบมากนะผมก็จับเวลาไว้เฉยๆนะครับผม โอเคเดี๋ยววันนี้เรามากินแบบอร่อยๆนะครับผมโอเค เริ่มเลยนะฮะ เดี๋ยวก่อนที่จะเริ่มนะครับผมท่านผู้ชมใครที่ชอบคลิปแบบนี้ผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ช่องผมด้วยนะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาเติม ซอสพริกนะครับผมใช่ไหมพี่แล้วจับเวลาก่อนเลยนะครับ โอเคจับแล้วฮะ เติมซอสก่อนเลยกินถาดนี้ก่อนถาดนี้ก่อนนะพี่ อันนี้วางไว้นี่นะพี่เห็นปะโอเคนะครับ เดี๋ยวมาดูใกล้ๆท่านผู้ชม ใส่ไข่ดาวเลยครับผม โอ้โห โคตรชอบเลยสมัยนักเรียนนะผม กินแบบนี้แหละฮะ โคตรอร่อยลองชิมข้าวก่อนนะครับข้าวกับไข่ขาวนะครับ คำโตๆครับผม อร่อยครับผม ไข่แดงครับ ปลาหมึกครับผมชิ้นโต เผ็ด โอ้พริกก็เผ็ดเลยพี่ ถ้าพี่กินพี่ไม่น่าจะชอบผมว่า
อะไรนะ
ถ้าพี่กินพี่น่าจะชอบ เผ็ดเผ็ด
ถ้าพี่กินไม่น่าจะกินหมด
โอ้เผ็ดจริงพี่ แสบเลย ดูพริกดิฮะโอ้ เม็ดใหญ่เลย ดีนะวันนี้มากินแบบไม่รีบสบายสบาย ถ้ากินรีบนี่บอกเลยโอ้ไม่ไหวนะครับ เร่งไม่ได้เผ็ด
สบายสบายจับเวลาทำไม
จับไว้เลยพี่อยากรู้ว่ากินกี่นาทีไง อยากรู้เฉยๆ เผื่อท่านผู้ชมสงสัยไงว่า เวลากินแบบสบายๆเนี่ยจะกินกี่นาที จะกินนานไหมจะถึงแบบชั่วโมง2 ชั่วโมงไหมอย่างเงี้ย ก็จับไปเฉยนะครับ โอ้เข้ามาใกล้ๆครับพี่ ไข่แดงครับผม <laughs> ดูพริก <laughs> ชิ้นโคตรใหญ่ เผ็ด <laughs> โอ้ หมดแล้วนะครับ เผ็ดดูปากผมดิโปแล้วไหม
โอ้ละ แดงแล้ว
มันไม่กินเผ็ดไงเติมเหมือนเดิมฮะ
อืม
เพื่อความอร่อยครับผมวันนี้เราชิมชิวๆสบายๆ สั่งเพิ่มไหมพี่สั่งเพิ่มไหมพี่ แม่ครับ แม่ครับ ขออีก2 จานครับผม
ต้องทาน
อีก2 ถาดครับผมแต่เอารอบนี้เอาไม่เผ็ดนะแม่ เอาไม่เผ็ดเลยนะครับ นี่เผ็ดเกินไป <laughs> ครับผม สองครับแม่ อร่อยครับผม <laughs> ครับแม่เอามาเลยครับ จัดให้ผมเลยจุกๆ <laughs> แม่บอกว่า จะกินหมดเหรอเอาสักหนึ่งถาดไหม <laughs> จะกินหมดใช่ไหมแม่บอก โอ้ รอบนี้มีปูอัดด้วยนะท่านผู้ชมปลาหมึกยั่วๆชิ้นโต
ยั่วนะยั่วนะ เป็น
มา ไข่แดง <laughs> คำสุดท้ายครับผม <laughs> เผ็ดเผ็ดเผ็ด ร้อนด้วยเผ็ดด้วยนะครับ รอบนี้ไม่ขอใส่พริกไทยแล้วนะ แล้วก็ อะไรนะซอสพริกไม่ขอใส่นะครับเพราะผม คงเผ็ดนะครับ กินข้าวเปล่า <laughs> พี่ลืมชั่งเลยว่ะ เดี๋ยวดูก่อนว่า ถาดนี้จะเท่าไหร่นะครับ789นะครับผม ถ้ากินหมดสี่จานนี้ก็2.4 กิโลพี่ ก็ไม่เยอะนะ แต่ว่ามันเผ็ด แล้วก็อีกอย่าง งบไม่มีนะครับผมงบไม่มีนะครับผม โอ้โห เอ๊ะ เอ๊ะ อืม อืม อืมครับผม
จานนี้ขอเร็วๆได้ไหมครับ
ตอนนี้ขอเร็วๆนะครับ ทำไมต้องกินเร็วพี่
นักกินต้องกินเร็วไม่ใช่เหรอครับ
ลองดูครับถ้าผมไม่อิ่มน้ำนะ เพราะว่ากินไปเยอะแล้วนะครับ2 กิโลเลยนะ เกือบ2 กิโลเลยอ่ะ นะครับผม มาลองดูว่ากินเร็วได้หรือเปล่ากี่นาที ตอนนี้ พี่บอกผมนะ30นะ
เริ่ม
เฮ้ยกินได้ โอ้โหแน่นมาก
ไม่ไหวอย่าฝืนนะครับไม่ไหวอย่าฝืน
ไม่ใช่น้อยๆนะ
ก็ฝืนเยอะดีแล้ว แน่นหรือยังแน่นหรือยังครับ
คือช้อน <laughs> แม่ครับ ไปทานหนึ่ง
อีกทางนึงครับ
ครับผม
เอาไม่เผ็ดนะแม่
โอ้ โอ้ <laughs> โหพี่จ้อยนี่นิสัยไม่ดีเลยนะครับโอ้ย ไปถ่ายสาวเฉยนะครับผม <laughs> โอ้มาอีกถาดแล้วครับผม โอ้โห เหมือนเดิมเลยถาดนี้ท่านผู้ชมถาดสุดท้าย พริกเยอะมาก แม่เขาคงลืมนะว่าผมไม่เอาเผ็ดนะครับ ตายแล้วพี่ถาดนี้ตายแล้วตายแน่ๆเลยตายคาร้านแน่ๆครับวันนี้
กินช้าๆกินช้าๆ
เห็นแต่ช้าใช่ไหมครับ
เอาอย่าลืมจับเวลาด้วยนะ
<laughs>
2 1เริ่ม
ชิวๆนะถาดนี้นะ อืม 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 เพลงนี้ลอยขึ้นมาเลยนะครับ ฆ่าฉันฆ่าฉันให้ตายดีกว่านะครับ เผ็ดมาก รอดูนะ35 นาทีนะ จะหมดกี่นาทีนะรอดูนะ เผ็ดขนาดนี้นะ
ปากโบยแล้วนะครับผม ปากโบ
ร้อน เผ็ด
ให้หมดให้หมด มันจะ50 นาทีแล้วเนี่ย
ฮะ อ๋อเผ็ดเหรอพี่ ยิ่งเผ็ดยิ่งกินน้ำยิ่งกินน้ำยิ่งเผ็ดนะครับ โอ้โห คำสุดท้ายท่านผู้ชม
แต่มันคงง่วงนอนครับ
ใครเผ็ดพี่
หยุดเวลาไหม
ผมเผ็ดไหม
ฮะ
นี่หน้าผมเหมือนคนเผ็ดไหม
ไม่เหมือนเลย
ไม่เผ็ดเลยนะผมท่านผู้ชม จะร้องไห้
หยุดเวลา
ถึงเวลานะครับ เอาหมดปากก่อนหมดปาก
ต้องเปลี่ยนมือ
ก็หมดแล้วนะครับท่านผู้ชมก็ หมดไป5ถาดนะครับผม ภายในเวลา 47 นาทีนะครับก็ ไม่ได้มากินไวนะครับก็กิน ชิวๆสบายๆนะ สบายจริงๆวันนี้กิน
แต่มีถาดหนึ่งที่กินไว้
แต่มีถาดหนึ่งที่กินไวแต่ว่ามันก็ไม่ไวหรอกเพราะว่าผมกินไปเยอะแล้วนะครับก็มันไม่สามารถที่จะกินไวได้มากเต็มที่นะครับเพราะว่ากินไปเยอะแล้วนะมันก็เกินไม่ลงนะครับผม ถ้ากินช่วงแรกๆตอนต้นๆน่ะก็สามารถแบบเกินได้ไวนะ เพราะว่าอาหารมันยังแบบ ยังไม่ตกลงท้องอ่ะท่านผู้ชม ขอกินน้ำแป๊บหนึ่งครับ โอเคครับผมก็ผมไม่มีอะไรแล้วนะผมก็ ฝากร้านด้วยนะผมเป็น กะเพราถาดยักษ์นะครับผม ราคา40 บาทนะครับผมท่านผู้ชมใครที่สนใจก็มาได้ครับผม ที่โค้งประปาผมหน้าข้างๆโรงเรียนการอาชีพนะท่านผู้ชม ใครที่สนใจอยากมาลองก็มาลองได้นะครับผมก็กินไป5ถาดใครอยากมาทุบสถิติผมก็มาได้นะครับผมท่านผู้ชม มีไหมพี่ จะมีไหมรายละเอียด
ไม่น่าจะมีอ่ะ
ไม่น่าจะมี โอเคครับท่านผู้ชมก็ไม่มีอะไรแล้วก็ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์แล้วก็กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องผมด้วยนะ ฝากกดติดตามด้วยนะครับผม จะได้ถึง 10,000 sub ไปกันนะครับตอนนี้ก็ จะ500จะ 5,000 sub แล้วนะครับผมท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามาฉลอง 5,000 sub กันนะครับ โอเควันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายอยู่ท้อง